ป๊าดพี่น้องรถพ่อใหญ่โจมาหลายคันแถวแบ่งข่อยจักคันแหน่เปียงเพียจักคันใดเป็นคันใดแหน่หลาย แม่นเบิดเดะนี่จั่งใดจะขี่เอาคนผู้เดียวสองคนนี่เป็นหยังคือว้ายอะไรอะ อะไรอะ ใครอะ ใครอะทำไมมันหลบอยู่เนี่ยล่ะ ใครเนี่ย พี่เพลินพี่แพนทำไมหลบอยู่นี่ล่ะ
ใจหมดเลยนึกว่าใคร
เอาคือมาหลบอยู่นี่ตุ๊กตาอันบูบู
เขาเล่นซ่อนแอบ
เขาหล่นซ่อนแอบก็ไผ
อืมนี่แหละหลบเร็ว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 
เฮ้ยใครมาข้างหลังเฮ้ยใครมาอยู่ข้างหลังอ่ะนั่นน่ะข้างหลังข้างหลัง
หลบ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 
ไปพี่น้องนี่นะฮะรถบอโจนะฮะอาณาจักรของเราขี่จะเป็นผู้คนสองคนจะเป็นขี่หลายลำเพื่อนลำแพงกันท่านไอ้ขี่เป็นเพี่ย
พระเนี่ย
แม่นเบิดเลยวิกดแค่ฉันซื้อตัวเตี้ยนี่ซะมันน่ารักดีเออ มันมุดไปใส่มาได้ง่ายแม่นเบิดที่พี่น้องเพี่ยพี่อีกบีเอ็มอีกพี่น้อง สังเกตนะฮะ ทะเบียนนะฮะ ทะเบียนรถบอสโจก็จะตัวเดียวกันนะครับ เลขล็อกไว้นะครับแปดแปดหกห้าถ้าเห็นแปดแปดหกห้าก็คือไม่ต้องสงสัยนะครับ รถบอสโจพุ่นกับแม่นะครับพุ่น แม่นเบิด มาแล้วครับผมวันนี้เพียยังว่าเบิดแถวเท่านี้นะครับผมยังมีรถแห่แล้วก็ยังมีรถอ่านะฮะรถหกล้อนะครับผมหนึ่งของทีมงานสาวน้อยลําเพลินโชว์นะครับ อันนี้ทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อันนี้เรามาเตรียมซ้อมนะครับพี่เตรียมสวัสดีครับ ชาติสวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ก็มาดูอ่าวงสองรันสคริปต์นะครับ
อุ้ยแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยังไม่เจอกันเลย
ครับพี่เปาสวัสดีครับ
จะมาเจออีหยังหนู ได้ใส่ลูก เห็นแต่ทีนอน
ไปในเมือง
เออ เห็นแต่ที่นอนสิมาสีเห็นอีหยัง
กินข้าวอยู่ร้าน จ้า ก็เลยบอกว่าเพิ่นหลงนิ้ว
พี่น้อง วงสองมื้อนี้สิมีโอกาสมาเบิ่งวงสองรันสคริปต์นะครับเมื่อคืนนี้พลาดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้คาตานอนนะครับ
ไปล้างหาด
ตรงนี้รับรับแบบโอ้เวทีสวยมากแล้วก็จะเปิดไพ่เปิดหยังคือที่พี่น้องบัดนี้ อันนี้วันนี้มาดูได้มาดูของจริงนะฮะเมื่อวานดูในไลฟ์สดเพราะว่านอนอยู่บ้านเฉยๆนะฮะร่างใดปฐมบันเทิงศิลป์สวัสดีพี่แตงโมค่ะสวัสดีค่ะเอามือนี้เศร้าซ้อนเหรอเตี๋ย
สวัสดี เวที เวทีจริงใหญ่มาก
ใช่ไหม
เมื่อคืนแบบว่าเห็นภาพหลุดออกไปฉ่ำมาก
ในในไลฟ์สดเป็นบอ
สวยมาก
เมื่อคืนนี่ข่อยซ้อมล้ำเราข่อยเลยกลับไปนอนข่อยเมีย
ใช่ไหม
แมนเพราะว่าวงหนึ่งยังไม่ได้อ่า
ไม่คิดเลยว่ามาเจอหน้าตัวหน้าเวทีจริงวันนี้จะสวยมากแล้วก็ใหญ่ด้วย
ใช่ไหม แมนบอ
แตกต่างจากในรูป
แมนบอ
อยากให้ทุกคนมานะคะวันที่ 31 นะคะ
สามสิบเอ็ดนี่พี่น้องมาเลยอีกบ่กี่มือเด้
ใช่ ถ้าใครมาไม่ได้ก็กลุ่มปิดเนาะ
มือนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้ยี่ห้าละ
ใช่
วิ
มีกลุ่มปิดไหม
มีกลุ่มปิด
ใช
อีกไม่ถึงอ่าไม่ถึงอาทิตย์ประมาณสี่หามือเอานาไปสามมือไป
่ อืม ใช่ใช่
มีเวลาซ้อมให้สามวันนอกจากก็เป็นซ้อมใหญ่
ใช
ซ้อมใหญ่เขากับสิมูฟเวทีไปสนามกีฬานะครับพี่น้องครับ
่ มาให้กำลังใจเยอะๆนะ ถ้าใครมาไม่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยด้วย
หรือว่ามันสีใหญ่มาอยู่สาวหน่อยลำเพื่อนโชว์
ใช่ไหมอุ๊ยอยากมาอยู่เด้
เออ เออนะไม่บอกพญายสัว
วันนี้ก็มาให้กำลังใจนะคะ
ค่ะขอบคุณ
เวทีใหญ่เวทีจริงสวยมาก
สวยไหมอันนี้คัน
ฉากแสงสีเสียงแบบ
ต้องต้องล้อเบิ่งอ่านตอนเขาเปิดไฟเนาะภาพจอ
ใช่เต็มแบบเต็มๆ
ทุกคนจอ LED คือใหม่นะฮะ แล้วก็ใหญ่มาก
ใช่ ใหญ่จริงๆใช่
นะครับผม ยังไงก็ต้องมารอชมนะครับ ของจริงวันที่วันที่ 21 นะครับ เขาบัตรเขาได้กลุ่มปิดได้ด้วยพี่น้องมีกลุ่มปิดด้วยนะครับ บัตรราคา 129 บาทนะครับ
129 บาทนะคะหนึ่งกำลังใจนะคะทุกคน
ใช่ครับ ใช่ แล้วผู้ใดซีเมาส์แจกอ่าพี่น้องที่บ่มีกำลังซื้อน้ำก็ได้เด้อครับ พี่น้อง ติดต่อที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยนะครับ
ใช่
อ่าขอบคุณพี่แตงโมด้วยนะครับ ที่มาเยี่ยมยามวันนี้ครับ ผมนะฮะนี่นะฮะผมเวทีเปิดไฟแล้ว แล้วก็จะรันแล้วนะทุกคน ยังมาหาอย่ามาซูนหลายมันทางกุยอยู่น้ำก็ท่านได้อาบตั้งเมื่อเช้านี่ตื่นแต่แปดโมงครึ่งหุ่นอาบน้ำ
ก็ให้หยอกแหน่
ว่าปฐมนิเทศก็ก็ฟ้าวแลนอาบน้ำมาแต่แปดโมงครึ่งพุ่นเท่านี้ยังว่าท่านได้อาบน้ำอยุกุยแห้งคือแห้งนี่หัวหน้ากันนัดมัน <laughs> ว่าชัดเจน มืออื่นก็ได้ตื่นอีกจะว่าเลื่อนอีกเด้อมืออื่นนั่น
ไม่เลื่อนหรอกพรุ่งนี้ยังไงก็ปฐมนิเทศแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไลฟ์สดให้ชมด้วย
เออ อ่า นะฮะมื่อนี้ซ้อมใส่สุดจริง สคริปต์จริง รันจริงนะฮะร้องจริง แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีอ่าลำเรื่องต่อนะฮะ
อั่งเปา
แต่ว่าบรรยากาศสดๆพี่น้องอาจจะบ่ได้ให้เห็นนะครับ ยังไงก็ติดตามที่ช่องใหญ่ได้เลยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจหรือสาวน้อยแล้วมันโชว์นะฮะทุกคนสามารถเข้าไปติดตามได้เลยนะครับ
อันนี้อั่งเปาสาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหม
อั่งเปาสาวน้อยเพชรบ้านแพง original เท่านั้นนะครับผม
อ๋อ โอ้
พี่ยาม
พี่เปาก็จะ
ว่า แถวนี้แล้ว เต้นอาหาร
มีไฟแบบอลังการ
แล้วฉันสิเต้นอาหารครับ
ลูกๆเจ้าตื่นจริงคิงกันเหรอ
ผู้ใด
ลูกๆเจ้า
บักต้อง มันตื่นแล้ว บักกายมันตื่นแล้ว บักกายมันส่วนอยู่แล้ว มันมาแล้วตีพูนเครื่องหานมีไป
เอาดิเราจะเอาลงลงในช่องไหน
ปาดไฟแหมมาเฮ็ดคากแท้วงสองคุณ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับ ติดต่อว่าจ้างได้เลยนะครับหลังจากเห็นผลงานเพลงเอ้ยผลงานเมื่อคืนนะหน้าเวทีนะครับ ทุกคนนะฮะว่าจ้างได้เลยครับพี่น้อง ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแฟนแฟนเพจนะครับหรือสาวน้อยเป็นโชว์แฟนเพจนะครับแล้วก็อันนี้ยังบ่ทันได้เสียสมบูรณ์พี่น้องเวทียังไม่ได้มีแค่นี้ฮะทุกคนข้างๆ ก็จะมีลำโพงนะฮะมีลำโพงมีจออีกด้วยพี่น้อง มีลำโพงมีจออีกมันไม่ได้แค่นี้นะฮะทุกคนดูจอใหญ่มากจอ LED ใหญ่มากเลยทุกคน ใหญ่มากเลย แม่ แม่แอร์เลิศไหมวันนี้เลิศนะจริงๆ เนี่ยมาดูวันนี้มาดูของจริงไง
เอาเมื่อวานเธอไม่อยู่ใช่ไหม
เมื่อวานฉันไปนอนเมื่อวานร้องไห้แม่
แม่มาวันวื้อวุ่นอยู่แม่
แม่มาวันไปนอนร้องไห้อยู่คนเดียว
อีเวน
ร้องล้อเล่นล้อเล่น แม่อาร์มทำไมน่ารักจังนู่นอาร์มน่ารัก
ไหน
แน่นอนอาร์มไง
รักอามจ้างเอาอัน
อีตังอีเวน แม่สามารถฐานไหมเนี่ย
ครูชาติแจกเงินแดนเซอร์
ครูชาติแจกเงินหนูไม่ด้วยข้างล่างเนี่ย
ไปขึ้นไปขึ้น
คุณมาชาติรอเล่นวอบอ
ขึ้นไปบอขึ้นไปถ่าย
วอ
ขึ้นไปถ่าย
อ๋อถ่ายได้เหรอ
ขึ้นไปถ่ายทำไมจะถ่ายไม่ได้
เอาแม่ไปถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้ล่ะ
ไม่เห็นเปา
ไม่เอาไปคลิปสองได้ไหม
โอ้โห มาจากบาท่าน
ไม่ใช่ มันจะแปดนาทีนะอีกดไปถ่ายแม่น่ะลูกถ่ายแจกผู้ชาติแจกงั้น
เปาเอ้ยกล้ากล้าหยิบไปจากครูชาติมาให้หน่อย มีไหมอยู่ไหน
เอาไปถ่ายนะ
อันนี้ว่าเอาไว้ไหน
ฉันเมาก่อนเลย
เอาปรากฏโอเคครับพี่น้องอ่ะโอ้ย
ขอบคุณครูชาติมาก ๆ นะคะ อ่า พอได้รางวัลเสร็จปุ๊บ
โอเค
เดี๋ยวครูชาติจะเรียกมาฉีกขาทุกคนเลย
ชีขามันอยู่ปฐมมาเหรอ
วงสองวงสองมาที่เวทีวงใหญ่มาที่เวทีค่ะลูก
ขอบ ขอขอบคุณครูชาติมาก ๆ เลยนะคะ
วงใหญ่รวมบนเวที
สวัสดีครับ พี่ท็อปนราชัยนะครับ
ไปเลย
ครูชาติน่ารักมาก ๆ เห็นไหม ของครูเอก็มีค่ะ เลี้ยงน้ำค่ะ
เลิศ
สระที่อยู่ข้างหลังค่ะ ไปตักเอา
โอ้ย เลิศ
แชร์ผักบุ้งด้วยสระมรกตข้างหลังลูกไปตักเอาเลย
อ่า พี่ท็อปอ่าคลิปปิดคลิป
มีผักบุ้งด้วย
อ่ะบออันตอบคลิปเห็นไหม?